นี่เลยตอนนี้เราอยู่ที่อุทยาน100 ปีนะครับ เข้าตรงไหน ตรงข้างหน้านู้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปเข้าอุทยาน100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันอยู่ใกล้ๆกับ สวนหลวงสแควร์นะครับซึ่ง อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศด้านบนเป็นอย่างไรบ้างเขามีจุดให้นั่งพักผ่อนนั่งเล่นนะ ร้านข้าวร้านอะไรก็เยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆไปดูบรรยากาศกัน โอ้ฟ้าก็เริ่มมืด จุฬาซอย3เนี่ย ไปนั่งเล่นที่ I am Park ส้มตำเจ๊อ้อย น่าจะยังไม่ได้เปิดปะเขาน่าจะ น่าอาจจะเปิดแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตั้งด้านนอกไง ใช่ตรงนี้คือสวนหลวงสแควร์ เนาะมีคาเฟ่มีอะไรงี้ นี่ถึงแล้วอุทยาน100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยอัมพาร์ค โอ้ ลองเดินดูก่อน อ๋อมันก็เป็นสวนสาธารณะไงก็มาเดินเล่นมาเดินพักผ่อน เดินเล่นๆ เดินเล่นๆขำๆเนี่ยต้องขึ้นไปด้านบน ไปถ่ายรูปกันนะครับ มีแบบอัมพัก นี่ดูสิ เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน นี่ไงเขาก็ มานั่งเล่นกัน ชิวๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะฮะ มีตลาดอะไรตรงนั้นด้วย เดี๋ยวค่อยไปเดิน ตลาด มาพูดอารมณ์อะไร แบบน้องแบบนี้ ไม่เข้าใจนะ รีบดงรีบเดินรีบลงรีบลุก <laughs> เร็วๆ เอานี่ไงเดินขึ้นไปข้างบนนี่ไงมัน บ้ามันมีข้างบนด้วย บ้าบอ อุ้ยตลาด นี่ เดินขึ้นไปดูกัน บอกว่า โอ้โหนี่ คือ ด้านบนโอ้คนเยอะมาก ด้านบนคนเยอะมาก ตรงนั้นก็เป็นการสร้างอะไรต่างๆนานา อ๋อเนี่ย เขาก็จะมา ถ่ายรูปกันนะครับ เดินเขาต้องไปถ่ายเดินขึ้นไปข้างบนไปถ่ายรูปข้างบนกัน
ตรงไหน
ข้างบนนู้นไงใช่เขาจะไปถ่ายกันตรงนู้นแหละ
ตรงนู้นเหรอ
เดี๋ยวค่อยลงมาดูด้านล่างต่อ ไปเดินดูข้างบนก่อน
ปกติที่เขามาถ่ายก็มาถ่ายตรงนี้เหรอ
ใช่ เนี่ย มาถ่ายรูปกันก็มาถ่าย feel นี้เลยจุดนี้เลย มานั่งเล่นเนาะเป็น สวนกลางเมืองมาไว้พักผ่อน
ต้นอ้อย
เหมือนจะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้โห
ใช่เหรอทำไมมันต้นเล็กจังอะ อ๋อกลางคืนน่าจะสวยอยู่นะ
ทำอะไรกลางคืน
<laughs> ก็มาเดินกันกลางคืน โอ้ บรรยากาศสดชื่นมาก อยู่กลางธรรมชาติ โอ้โห โอ้อยู่กลางเมืองเลยนะ แล้วคือแบบว่าทุกอย่างคือธรรมชาติ แล้วก็ <laughs> พอมองไปด้านข้างก็คือดู <laughs> ธรรมชาติมาก อุ้ย <laughs> หันมาอุ้ย ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินพาเดินชมนะบรรยากาศด้านบนสวยงาม อุ้ยถ่ายตรงนี้ไหม นี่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 มุมเนี้ย สวยอยู่นะ
เขาเดินกันอยู่
แล้วก็ไปอยู่มุมอยู่ตรง เนี่ยมุมเนี้ยแบบ ได้อยู่เป๊ะอยู่ ได้เยอะครับ โอ้ สวยงามเดี๋ยวรอเราจะถ่ายรูปให้ เพื่อนก่อนนี่ไงเห็นมุมนี้เลย ได้อยู่นะ ตรงนี้แหละ เขาก็ต้องแบบเดินตามทางไงเป็นแบบช่องทางให้เดิน สวยดี เนี่ยมีแบบ ที่นั่ง อ๋ออุ้ยถ่ายตรงนี้ไหม นี่ตรงนี้สวยตรงนี้สวย โอ้ คือมันเป็นแบบลานกว้างๆแล้วให้มานั่งปิกนิกกันได้เนาะแบบ มานั่งเล่นมาพักผ่อนช่วงเย็นอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็จะแบบ มีคอนโดมีอะไรเงี้ยก็สร้างกัน คนก็มาถ่ายรูปไป เดินต่อเดินต่อเดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินเล่น อุทยาน100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ชิลดี ที่ด้านบน เฮ้ยตรงนี้สวยนะ ใช่ตรงนั้นไหม เนี่ย ตรงกลางตรงนั้นอะ วิวข้างหลังมันสวย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว นี่คือผ่านบ่อยมากเลยนะอุทยาน100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้เข้ามานะเพราะแบบไปเดินเล่น สถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือแบบมาเดินชิลเลย บรรยากาศดีอยู่นะอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคน แต่ว่าก็สามารถที่จะมานั่งเล่นแล้วก็ <laughs> อันนี้เขานั่งกันยังไงเขาต้องให้นั่งยังไงอย่างเงี้ย <laughs> นั่งถลายเหรอ ทำไมทำเอียงอ่ะ โอ้โห ลองเดินดู นี่ด้านข้าง ก็ถ้าเดินตรงไปฝั่งนู้นก็ไปทางสามย่านได้นะครับ สามย่านมิตรทาวน์ อ๋อคนมาถ่ายรูปเขามาถ่ายรูปกันแบบเยอะแยะเลย มีเดินไปตรงนู้นก็ได้ มีจุด อ๋อไม่มีปลา เนี่ยสวยมาก
โอ้ยน่าจะเปียกตูดนะ
เขียวชอุ่ม จะถ่ายไหมตรงนู้น
ไม่รู้จะหายยังไง
เดินวู้นะมีน้ำ ให้ดูบรรยากาศ โอ้โห เนี่ยก็คือมานั่งพักผ่อนแล้วก็มานั่งเล่นกันได้นะ ดูบรรยากาศดู feel เนี่ยมันต้องไปถ่ายตรงนู้นมันถึงจะเป็นสนามหญ้า สวยๆเดี๋ยวลองเดินมาดูฝั่งนี้นะว่ามีอะไรบ้าง อ๋อนี่ต้นจามจุรีนะฮะ ที่เขาปลูกกันอยู่ตรงนี้ โอ้ต้นใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูด้านล่างเพราะว่า แบบสนามหญ้าเขียวสวยเชียว <laughs> แดดออก อ๋อนู่นด้านล่างก็มีที่นั่ง โอ้ยแดดมา โอ้สนามหญ้าสวยมาก เมื่อสักครู่เราเดินขึ้นไปด้านบนนะครับมันจะมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างให้เรามานั่งสามารถที่จะมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้นะสวยมาก สนามหญ้าเขียวมาก โอ้สวย มานั่งเล่นมานั่งแบบสบายๆโอ้ตรงนั้นมีคาเฟ่ด้วยอ่ะคาเฟ่อเมซอน <laughs> นั่งเล่นคาเฟ่ นี่ไง สวยดี โอ้ยนี่เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวถ้าพบมาถ่ายรูปตรงนี้ เนี่ยมุมนี้เลย อ๋อนี่ไงเนี่ยมุมเนี้ยสวย สมกับเป็นคนเหนือเนาะถ้าตอนยอนมากเลย เดินก็จะก้าวออกแต่ละก้าว ตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน <laughs> เออ เดี๋ยวลองลงมาดูด้านนี้ อ๋อเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง เนี่ยตรงนี้ก็เป็นถนนบรรทัดทองนะครับ เดี๋ยวมาสิ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อุ้ยด้านในมี คาเฟ่ อ๋อมันออกไม่ได้เหรอ และนี่ก็คือบรรยากาศอุทยาน100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่พามาเดินเล่นก็ พาเดินแบบเดินเล่นเล็กๆน้อยๆนะทุกคนถ้าใครบอกว่าสนใจก็ลองแวะมาได้นะครับ อยู่ที่ แถวสวนหลวงสแควร์นะครับเอ้ย <laughs> น้องแมว น้องแมวน่ารักน่ารัก ไปเดิน ลงไปที่สวนหลวงกันดีกว่า
น่าจะสลับ
อัมพาร์ค น้องหมา ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ เดินแบบเดินเล่นแถวสวนหลวงแล้วก็อาจจะแบบแวะไปทางแบบสยามหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะ ไปเดินเล่นไหนต่อ อัมพาร์ค